สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแร็คกระเป๋านะครับ ของรถคลาสสิก 350 นะครับของ Royal Enfield นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ผลิตขึ้นมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผลิตเสร็จอย่างเป็นทางการแล้วก็ผลิตขายให้กับท่านผู้ใช้ 350 เรียบร้อยนะครับสำหรับสายเดินทางนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนพอดีเนาะเราก็ผลิตตัว มีทั้งกระเป๋าทั้งแร็คครับ วันนี้เรามารีวิวแร็คตัวนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่อันละ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา 1,800 บาทเท่านั้นนะครับ ที่ผมขายนะครับวันนี้ จะเป็นแร็คกระเป๋าของ Royal Enfield นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะพับเก็บอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะมีน็อตล็อกนี้ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ มีน็อตล็อกทั้งบนทั้งล่างให้นะฮะเวลาที่เราติดตั้งนะครับ มี 2 จุดนะครับ มีแค่จุดนี้นะครับ ไขใช้กับน็อตเดิมได้เลยนะครับ ถอดออกมาปุ๊บแล้วก็ไขตัวนี้ไปเข้าไปได้เลย ส่วนตัวล่างก็เป็นจุดยึดอยู่ที่ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นแร็คกระเป๋าข้างนะครับสำหรับกระเป๋าใบใหญ่แล้วก็ไซส์กลางนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ หรือว่าลูกค้าจะซื้อกระเป๋ามาเองก็ได้นะครับ แล้วสั่งแร็คที่ร้านไปใช้ก็ได้หมดนะครับ เพราะจุดยึดมีหลายจุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบเป็นแร็คกระเป๋าแบบพับได้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่กระเป๋าแล้วเฮ้ยวันนี้เรากระเป๋าออกเราก็ยึดตรงนี้แล้วก็ไขน็อตล็อกนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมีน็อตแถมให้นะครับ พอยึดน็อตตรงนี้ถามว่าใส่คารถก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เพราะตัวนี้จะสามารถที่จะค่อนข้างที่จะ เป็นการล้มเวลาที่เราล้มแปะหรืออะไร เราสามารถที่จะป้องกันตัวรถได้นะครับ ตัวนี้ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราผมลองดูตัวนี้ให้ครับ เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายวนๆดูแร็คกระเป๋านะครับ ว่าราคา 1,800 บาทเป็นยังไง แล้วก็ ลักษณะหน้าตาเป็นยังไงมากกว่าเดิมอีกหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมใส่กระเป๋าให้ดูนะครับ อันนี้กระเป๋า Woodpacker นะฮะตัวนี้กระเป๋า Woodpacker นะครับ เป็นใบไซส์ใหญ่ของผมนะครับ45 ลิตรนะครับ ผมจะติดตั้งตัวนี้ให้ดูนะครับ ผมมาตากล้อง ใบราคา 4,500 บาทครับตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้นะครับ มีทั้งไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์กลางนะครับ ครับผม มาเลยมาดูวิธีการติดตั้งด้านหลังนะครับ นี่เราก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ นี้เองเปิดมาจะทุกทีจะต้องมีน็อตไขหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาใส่น็อตมาให้นะฮะ แล้วก็ติดตั้งอย่างนี้ครับ ล็อกง่ายๆนะครับ ปั๊บตากล้องเห็นไหม ให้ผมขยับยังไงบอกนะ อันนี้ของ Woodpacker ก็จะง่ายนิดนึงนะครับเวลาติดตั้งนะฮะ ล็อกด้านข้างนะครับแล้วก็ดึงตัวเร่งได้เลยนะครับมีตัวเร่งสามารถดึงเร่งได้เลยครับเพื่อให้มันกระชับ มีจุดยึดทั้งหมด5ตัว6ตัวนะครับตัวนี้ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาในเพจ Moto Custom นะครับแล้วก็เพจที่ร้านเราได้นะครับ อันนี้แหละกระเป๋าเราก็มีจำหน่ายตลอดนะครับอันละ 1,800 บาทเท่านั้นเองคุ้มค่าแน่นอนนะครับ นี่ครับเป็นการวางกระเป๋าเรียบร้อย ไหนแต่กล้องถ่ายวนให้ดูนะครับทั้งข้างนี้แต่ข้างนี้ผมไม่ได้ใส่ให้นะแล้วเดี๋ยวให้ถ่ายวนให้ดูนะครับสำหรับคนที่ ถูกใจหรือว่าลองถ่ายเป็นมุมกว้างเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่าใส่กับรถแล้วสวยแค่ไหนสวยไหมโอเคไหมแบบอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าแมทนะครับอยู่ที่เราชอบแล้วเราก็สนใจมันเข้าไปนะครับคือกระเป๋าสามารถมีทั้งผ้าแคนวาสแล้วก็มีทั้งเป็นผ้าไนล่อนเป็นแบบนี้นะครับของ Woodpacker ก็มีนะครับเป็นผ้าแคนวาสของ ATB ก็มีนะครับของที่ร้านมีทั้งหลายตัวนะครับวันนี้ผมมารีวิวของ Woodpacker ให้นะครับ ครับก็ตอนนี้ก็มีให้ชมกันแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจยังไงก็ทักเข้ามาคุยทางเพจ Moto Custom แล้วก็เพจ WSW Custom Bike ได้นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครสนใจสั่งซื้อก็หรือมีอะไรที่จะต้องสอบถามเข้ามาสามารถทักมาได้เลยนะครับตลอดเวลาแล้วก็ ฝากน้ำยา Moto Custom ด้วยนะครับน้ำยาเคลือบสีรถกับน้ำยาทายางดำนะครับคันนี้ก็ล้างตลอดนะครับใช้งานได้ตลอดนะครับผมเคลือบเงาด้วยอะไรด้วยทุกอย่างนะครับวิงวิงแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ